ค่ะวันนี้พาทุกคนมาปลูกตะไคร้นะคะ ซื้อตะไคร้มา จากคนข้างบ้านก็ให้มานะคะ ซื้อกาแฟก็ให้ตะไคร้มา ตะไคร้มาปลูกสามต้น ใครจะมาช่วยแม่ปลูกตะไคร้ช่องนี้มาเลยค่ะ น้องก็จะกินใบตะไคร้ ค่ะ มานี่นี่มา นี่เร็ว นี่เร็วยายจะปลูกตะไคร้เร็วมา อ้วนไปโน่นไป นี่นะคะ ใครจะมาช่วยยายปลูกตะไคร้ตะไคร้ช่องยายมาก็มาเลยนะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะติดตามรับชม ช่องแม่วาสนาแฟมิลี่นะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะนะคะ ทางบ้านก็ให้ ไปซื้อกาแฟให้ตะไคร้มาสามวันสามหัวมาปลูก ใครจะมาช่วยยายปลูกตะไคร้ตะไคร้ก็มาเลยนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะแพนด้า แพนด้าหนูจะช่วยอะไรยายแพนด้า แพนด้า ยายจะปลูกยายจะปลูก ยายจะปลูกนี่นี่นี่ นี่ยายจะปลูกนี่ จ้า จะได้ปลูกไหมเนี่ย มาถอยถอยก่อนถอยก่อน ว่านถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนสิ จะปลูกตะไคร้ใส่ตะขะกระถางนะคะ จ้า แพนด้า แพนด้า ว่านอย่าอย่า มีรถเดียวด้วยฟ้าทลายโจรถอยถอยถอย นี่นะคะ รดน้ำไปแล้วค่ะ แพนด้าแพนด้าไม่ต้องไม่ต้อง อ้าวล้มซะแล้ว อ่า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมช่องแม่วาสนานะคะ ขอบคุณค่ะ